oi ai e o good. é perigoso so, <laughs> uh -huh, <laughs> ไอ้ใส่สีขาวไหมใส่สีขาวไหมอืม I d o n ู know what you mean อ่า I don't don't I don't know ไอ้สีขาว no goodoh โ no no ไม่ใส่สีขาวสีขาวสีขาวไอ้ตรงตรงนี่บ้านผมเขาเรียกว่าสีขาวอล้วนี่เนี่ยสีขาวสีขาวว้าสีขาว This. Hello. Yeah, yeah, yeah.